การทำงานของ Pivot Table นั้นนอกจากการสร้างเป็นรายงานปกติแล้ว คุณสามารถจะสร้างเป็นรายงานแล้วเลือกให้แสดงผลเป็น Pivot Chart จากนั้นก็สามารถปรับเปลี่ยนชาร์ตหรือกราฟตามลักษณะของการเลือกรายงานได้นะคะ เหมือนเราปรับเปลี่ยนรายงาน เริ่มจากข้อมูลตรงนี้เราจะสร้าง Pivot Table เป็นอันดับแรกก่อน แล้วค่อยแปลงเป็น Pivot Chart ทีหลังนะคะ ก็คลิก Insert แล้วก็เลือก Pivot Table ตรวจสอบข้อมูลนะคะว่าข้อมูลที่อ้างอิงตรงนี้ถูกต้องครบถ้วนไหม เลือกว่าจะสร้าง Pivot ไว้ที่แผนงานใหม่หรือ New Worksheet ก็ตอบตกลง จากนั้นก็มาเลือก field ที่ใช้ในการแสดงผล ลากพิกเซลมาไว้ที่ Report Filter เลือกประเภทของกล้องไปไว้ที่ Column Label แล้วก็เลือกยี่ห้อไปไว้ที่ Row Label ตรงนี้ จากนั้นก็เลือกราคาขายไปไว้ที่ส่วนของ value หรือการคำนวณ ก็จะได้ pivot chart นะคะ ก็จะได้ pivot table หน้าตาแบบนี้ ก็สามารถที่จะปรับแต่งการแสดงผลพื้นฐานก่อนได้ หลังจากได้ตัว pivot table นะคะ ตรงนี้เข้ามาแล้ว ต่อไปเราจะมาแปลงตัว pivot table ตรงนี้ให้เป็น pivot chart ก็คลิกในรายงานแล้วก็คลิกที่ปุ่ม pivot chart นะคะ จากแถบ option ตรงนี้ แล้วก็เลือกรูปแบบของชาร์ตหรือกราฟที่ต้องการมาหนึ่งแบบแล้วก็คลิกโอเค คุณก็จะได้กราฟที่แสดงผลตามลักษณะของข้อมูลในตารางในปัจจุบัน หากคุณเลือกตัวคอลัมน์ label ตรงนี้เป็นกล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ ตัวชาร์ตตรงนี้ก็จะปรับเปลี่ยนตามโดยอัตโนมัติ นั่นคือการแสดงผลของกล้อง ดี เอส แอล อาร์ แต่เราจะปรับเปลี่ยนมุมมองของกราฟแล้วก็รายงานโดยการใช้ slicer เพราะว่าการใช้ slicer จะทำให้เราปรับได้รวดเร็วกว่า แล้วก็สะดวกกว่านะคะ ก็คลิก Insert Slicer แล้วก็เลือกยี่ห้อ เลือกประเภทกล้อง แล้วก็โอเค จากนั้นก็ลากกรอบของ slicer มาวางทางด้านขวามือจะได้ไม่บังเนื้อหา ปรับแต่งกรอบของ slicer นิดหน่อยให้ดูแตกต่าง ปัจจุบันตรงนี้ข้อมูลจะแสดงเป็นกล้องแบบ ดี เอส แอล อาร์ ถ้าคุณคลิกที่ Compact รายงานกับชาร์ตก็จะ ปรับข้อมูลไปพร้อมๆกันนะคะ ก็จะทำให้คุณมีมุมมองในการวิเคราะห์ข้อมูลได้มากเพิ่มขึ้น จะเลือกเป็นยี่ห้อ Canon แล้วก็ยกเลิกประเภทกล้องก็คือเอา Canon ทั้ง Compact แล้วก็ ดี เอส แอล อาร์ มา หรือจะเลือกเป็นยี่ห้อ Casio ยี่ห้อ Fuji หรือยี่ห้อ Nikon หากต้องการเลือกสองยี่ห้อก็กด Ctrl ค้างไว้ แล้วก็คลิกไปเลือกอีกยี่ห้อหนึ่งได้ ก็จะได้มาสองยี่ห้อตรงนี้นะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนตรงนี้ได้ คลิกยกเลิกเงื่อนไข คุณก็สามารถที่จะทำงานกับข้อมูลได้ทั้งสองแบบ ก็คือทั้งแบบรายงานแล้วก็แบบตัวกราฟ หากคลิกตรงนี้ แล้วก็ไปเลือกแท็บไฟล์ แล้วก็เลือกคำสั่ง print คุณสามารถที่จะพิมพ์ข้อมูลออกได้ทั้งสองแบบ แต่สังเกตว่ากรอบของ slicer จะติดมาด้วย เพราะฉะนั้นการจะสั่งพิมพ์ก็อาจจะคลิกแล้วก็กด delete กรอบ slicer ไปก่อน แล้วก็ให้เหลือการแสดงผลแบบนี้ แล้วก็สั่งพิมพ์ตัวรายงานกับกราฟตรงนี้ออกไปทางเครื่องพิมพ์ได้ หากต้องการใช้งานตัว slicer ใหม่ก็คลิกตรงนี้ แล้วก็คลิกที่แท็บ Option แล้วก็เลือก slicer แล้วก็เลือกยี่ห้อ แล้วก็เลือกประเภท หรือจะเลือกจำนวนพิกเซลของกล้องมา จากนั้นก็มาจัดวางนะคะตำแหน่งของตัว slicer เพื่อจะได้ใช้งานได้สะดวก ปรับขนาดของ slicer ได้ เท่านี้คุณก็สามารถที่จะเลือกการแสดงผลของรายงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ